หนังผีเรื่องคำสาปซึ่งเป็นหนังผีไต้หวันเข้าโรงเมื่อกลางเดือนมีนาคมที่ผ่านมา ทำรายได้ทะลุหลักร้อยล้านเหรียญในเวลาสองสัปดาห์กลายเป็นหนังไต้หวันเรื่องแรกของปีที่โกยรายได้เกินหลักร้อยล้านด้วยนะครับ เคอม่งหยง ผู้กำกับหนังผีไต้หวันคำสาปเรื่องนี้พร้อมด้วยดาราแสดงนำได้เปิดแถลงข่าวครบสองสัปดาห์ที่หนังเรื่องนี้เข้าโรงนะครับฉลองรายได้ยอดเยี่ยมทะลุหลักร้อยล้านและเชิญเทพอสูรดำหรือในชื่อพระแม่องค์ดำเข้าร่วมงานด้วยเมื่อพูดถึงพระอสูรองค์ดำนี้ทุกคนก็ยังขนลุกซู่ด้วยความหวาดเกรงนะครับ
我到现在才看到他的手，
หลินจิ้งหลุนหนึ่งในดารานำนั้นก็บอกว่าพอลืมตาเห็นภาพแรกก็ทำให้รู้สึกไม่สบายตัวเลยถ้าอยู่ในห้องมืดๆรับรองต้องขนลุกซู่ด้วยความกลัวแน่ๆ
除了在电影院里面看到他的脸以外，哦，我都没有看到他本尊，都没有接触到他跟他有关的任何事情。
อย่าลองเด็ดขาดนะครับไม่งั้นผมก็จะกลัวเพราะตรงนี้เนี่ยเป็นที่เกิดเหตุมีคนตายที่นี่
我只有，我其实在戏里面我连嘟嘟都没有看过。是，
ส่วนเคอม่งหยงก็ได้แต่บอกว่าอย่าถามอย่าถามอย่ามองอย่าไปคิด
但我很高兴，我也不想要看。
先开的时候看第一眼会觉得，
เกาอิงเซียนหนึ่งในผู้แสดงนำนั้นก็บอกว่าจนถึงตอนนี้พวกเราก็เห็นแค่มือของท่านเท่านั้น
哦，很不舒服。那如果真的是有密集恐惧症的，看了真的会很
นอกจากจะเห็นหน้าในหนังแล้วผมยังไม่เคยเห็นตัวตนที่แท้จริงเลย
不舒服。所以我觉得真的就是真的不要看，
และไม่เคยได้สัมผัสกับเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับตัวท่าน
那不要轻易尝试这样，不然
ดีใจมากและก็ไม่อยากเห็นด้วย
我怕这边会有命案现场。
หนังคำสาปนะครับ
是说有啊，
ก็เป็นหนังที่แตกต่างจากหนังผีไต้หวันอื่นๆ
敢按呢？如果一直想着怪物的话，
ตรงที่ถ่ายทำในรูปแบบกึ่งสารคดีใช้ช่วงขั้นที่เกี่ยวพันกันเป็นจำนวนมากเพื่อคนดูนั้นเหมือนกับอยู่ในเหตุการณ์สร้างแนวใหม่ให้แก่หนังผีไต้หวัน
怪物就会住到你的脑袋里面去哦。
ส่วนอาคิวผู้แสดงอีกคนก็บอกด้วยความตื่นเต้นเมื่อรายได้ทะลุหลักร้อยล้านว่าในชีวิตผมนั้นมีหลายๆอย่างที่ประสบความสำเร็จเป็นที่หนึ่งถ่ายหนังครั้งแรกในชีวิตเห็นหิมะครั้งแรกร่วมงานฉลองรายได้ทะลุร้อยล้านครั้งแรก
我人生的成就一直达成，就是第一次拍电影，第一次看到雪，然后第一次参与的电影还破亿，
และก็เป็นดาราที่ทำรายได้ร้อยล้านครั้งแรกเหมือนกัน
第一次要当破亿男星，我觉得很紧张。
ดีใจมากจริงๆครับ หนังคำสาปนั้นเป็นเรื่องราวความจริงที่เกิดขึ้นที่เกาสงเมื่อสิบเจ็ด
<laughs> 对对对对，很紧张，很紧张，很兴奋。
其实感觉还蛮不真实的，因为
ปีที่แล้ว สมาชิกในครอบครัวหกคนถูกผีเข้าสิง
老实说，那个时候在拍的时候，我们的投资人都是说，
จนมีพฤติกรรมอันน่าเศร้าสลดอย่างต่อเนื่อง ในเรื่องนั้นบรรยายถึงทีมงานถ่ายหนังที่บังเอิญถลำลึกเข้าไปในเขตหวงห้ามที่กำลังทำพิธีอสูรร้ายเมื่อหกปีที่แล้ว
哎呀，你要要要拍一个这样的电影，他们当时说那就希望不要赔，然后说不要赔太多，我们下一步还可以再拍电影这样。
ทำให้อสูรร้ายที่หลับไหลไปนานเกิดอาการโมโหโกรธากลายเป็นเหตุให้มีคนตายอย่างต่อเนื่องถึงสามศพ
然后现在蛮多观众，然后口碑也都还不错，
และในช่วงที่ผ่านมาก็เป็นช่วงเชงเม้งด้วยคาดว่าน่าจะมีผู้ชมเนี่ยแห่เข้าไปสัมผัสบรรยากาศแห่งความหวาดกลัวในโรงภาพยนตร์กฤษณัย
所以老实说是觉得这是一个梦想，梦想有点成真的过程这样。
แสรพาสรายงาน
你就触犯了可怕的禁忌。
你是咧翕啥物吼？
这个不能够进去的地道，导致你周遭的人都发生了不幸，是吗？这是个神明，了解的越多。